อย่างในเดือนรอมฎอนยกตัวอย่างเช่น
ละ
ที่เอาไปแปะกันตามสุเหร่าอะ
ละหมาดคืนนี้ได้เท่านั้นละหมาดคืนนี้ได้เท่านี้
ละหมาด ตะรอแวะตั้งแต่คืนแรกก็ได้เท่าไหร่
อืม
จนกระทั่งถึงคืนสุดท้ายได้เท่าไหร่เท่าไหร่คือมันไม่ใช่ดออีฟนะ
คืนสุดท้ายครับ ครับ
คือดออีฟเนี่ยมันอาจจะมีต้นขั้วแต่มันผู้รายงานอาจจะบกพร่อง
บกพร่องครับ
สายรายงานอาจจะขาดตอน
อืม
เนื้อหาคำรายงานอะไรมันอาจจะไป บัญชาไปค้านไปขัดอะไรยังไง
ครับ มันก็ทำให้เป็น
คือดออีฟเนี่ยมันย
คือยังมีที่มาแต่ว่ามันบกพร่อง
ังสอบ บกพร่องมันหล่นจากซอฮีฮ์มาเป็นดออีฟ
อืม ครับ
แต่เมาดัวเกเนี่ยเก
อืมคือไม่มีที่มาที่ไปอะไรเลย
ลาอัสลาลาฮูมันหาที่มาที่ไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าเราก็เอาไปอ้างกันเพราะงั้นถ้าเรารู้
ครับ แล้วยังไปเผยแพร่ต่อ
เพราะฉะนั้นแต่ละมัสยิดเนี่ยมีอิหมัม
ครับ
มีกรรมการมัสยิดที่รับผิดชอบถ้าไปเห็นอย่างนี้แล้วก็ยังปล่อยให้แปะอยู่เนี่ย
อืม ต้อง ครับ
ท่านมีส่วนร่วมในการที่จะ
เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นความผิดบิดเบือน
เนี่ยมันต้องทำหน้าที่เอ้ยไม่ได้เพราะว่า
ครับ ครับ
มันหะดีษเก๊
อืม
มาอ้างเท็จต่อท่านนบีได้ยังไงเอาหะดีษมา
ครับ เป็นเรื่องใหญ่นะ
มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ที่เรา
ครับ
ก็
เราเบาความกันไม่สนใจ
สนับสนุนให้คนทำความดี
ครับ
เรา
ไปมอง
ไปมองประเด็นนั้น
ครับแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นการ ใส่ร้ายท่านนบี ใส่ความ
เป็นการทำลายรากฐานของศาสนาเพราะว่ากุรอานและหะดีษเนี่ยใช้คู่กัน
อืม ครับ